วันที่ 13 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 เวลา 10 นาฬิกา นายวัชระ ดุลธนามี ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 4 มอบหมายให้นายทิพากร สิริมั่น หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ 2 และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมกับนายธนพงษ์เชื้อสำราญ หัวหน้าฝ่ายออกแบบระบบชลประทานที่ 2 สำนักออกแบบวิศวกรรมและสถาปัตยกรรมพร้อมคณะ ลงพื้นที่ชี้แจงรายละเอียดแบบงานก่อสร้าง โครงการฝายคลองไม้แดง จังหวัดตาก และโครงการระบบส่งน้ำอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ท้อ จังหวัดตาก ให้กับผู้นำชุมชนและผู้นำท้องถิ่น ทราบและมีส่วนร่วมในงานก่อสร้างโครงการ ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ท้อ จังหวัดตาก วันที่ 14 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 เวลา 14:30 น.นายปารเมศ การุณนราภรณ์ ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 1 พร้อมด้วยนายอดิศร อุไร หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ 1 เข้าร่วมการประชุมและลงพื้นที่ ติดตามพื้นที่เสี่ยงการขาดแคลนน้ำในฤดูแล้ง ปี 2566 และ 2567 จังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีดร.สุรศรี กิตติมณฑล เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเป็นประธาน ร่วมกับนายเชษฐา โมสิกรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมพญาพิสารห้องสอนบุรี สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จังหวัดแม่ฮ่องสอน สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 1 มีแผนงานก่อสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยม่วงก๋อน อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ถึง พ.ศ. 2570 เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จ มีความจุที่ระดับเก็บกัก 1.16 ล้านลูกบาศก์เมตร พื้นที่การเกษตรรวม 1,700 ไร่ สามารถบรรเทาการเกิดอุทกภัยในเขตพื้นที่อำเภอปาย และสามารถส่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคของราษฎรในเขตหมู่บ้านสันติชน และหมู่บ้านใกล้เคียง จำนวน 305 ครัวเรือน